ช่วงที่แล้วนะคะ เราเริ่มต้นกันไปแล้วนะคะสำหรับคำพยากรณ์ตลอดปี 2560 ของราศีมังกรจนถึงราศีเมษนะคะ
สีเมษครับ
ช่วงนี้เราจะมาต่อกันที่ชาวราศีพฤษภค่ะ
ทีนี้มาถึงราศีพฤษภเนี่ย
ค่ะ
นะราศีพฤษภปีนี้ค่อนข้างจะ ราบรื่นในหลาย ๆ เรื่องแทบจะไม่มีเคราะห์กับเขาเลย
ฟังแล้วชื่นใจนะคะ
ชาวราศีพฤษภเนี่ยปีนี้จะมีงานผ่านเข้ามาหลายอย่าง ทั้งงานประจำงานพิเศษ จะมีคนชวนร่วมงานนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนย้ายที่ทำงานใหม่ได้ตำแหน่งงานใหม่ นะก็เป็นเรื่องที่สดใสสำหรับชาวราศีพฤษภ
ค่ะ เรื่องงานนี่สำคัญเนาะ
นะครับ เรื่องงานสำคัญเลย นะครับ อันที่สองก็คือมีโอกาสได้ยานพาหนะคันใหม่
ค่ะ
และบางคนทำงานบริษัทบางทีอาจจะได้เป็นรถประจำตำแหน่งก็ได้ด้วยนะครับก็ไม่แน่ครับ
ก็ไม่แน่นะคะอันนี้จะสบายตัวนิดนึงนะคะ
<laughs> ครับ แล้วก็อันที่สามก็คือชาวราศีพฤษภนั้นมีโอกาสย้ายที่อยู่ใหม่ นะมีโอกาสเปลี่ยนถิ่นฐานที่อยู่ใหม่ แต่ก็เป็นการย้ายที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และการย้ายที่อยู่ของชาวราศีพฤษภมักสัมพันธ์กับเรื่องงาน แต่บางคนไม่ได้ย้ายนะครับ
ค่ะ
แต่แปลว่าเดินทางบ่อยมากเพราะงานพาไป
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อันที่สี่ก็คือมักจะมีโชคลาภแต่ก็ไม่มากนักนะ แต่ว่าเป็นลักษณะโชคเล็ก
ค่ะ
ๆ ที่เข้ามาตลอดเวลาตลอดทั้งปี
แหมบางคนได้ยินปุ๊บเอาวันที่1กับ16มาแล้วนะคะ
<laughs> แต่เป็นโชคเล็กๆครับแต่ว่ามาแบบสม่ำเสมอ เรียกว่าลาภแบบน้ำซึมบ่อทรายมาเรื่อยๆนะครับ
นะ ค่ะโอ้ยอันนี้ก็ดีค่ะดีมาหลายๆทีดีกว่ามาทีเดียวนะ
แล้วมาเรื่อยๆก็ดีกว่าใช่ครับ
ค่ะมีแต่อีกแล้วมาข้อที่ควรระวังชาวราศีพฤษภค่ะ
นะครับ แต่อีกแล้ว ชาวราศีพฤษภปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีเหตุว่าจะได้อะไรใหม่ ๆ เรื่อยไงก็เลยจะเป็นปีที่จะใช้จ่ายเงินสูงนะครับ
น่ะ ต้องเป็นหนี้สิคะ <laughs>
ก็หมายความว่าเป็นช่วงเวลาที่กำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหลายอย่างก็พวกนี้ก็เลยอาจจะต้องลงทุนมั่งซื้อมั่งจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเพราะฉะนั้นปีนี้ควรจะต้องมีแผนการใช้เงินสักนิดหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวจะบานปลายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันที่สองก็คือว่าจะมีปัญหาเรื่องบริวารสร้างปัญหาให้เดือดร้อน โดยเฉพาะคนที่มีบุตรหลานนะคงต้องใส่ใจเรื่องลูกหลานเป็นพิเศษเพราะว่าปีนี้จะป่วยบ่อย
ค่ะ ค่ะ
อาการป่วยของลูกหลานมักจะเป็นเน้นเรื่องสุขภาพที่เกี่ยวเรื่องระบบทางเดินหายใจนะครับ
ค่ะก็ระมัดระวัง
ก็ป่วยบ่อยนิดนึงแต่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับนิดเดียว
นะคะ ฟังแล้วค่อนข้างชื่นใจใช่ไหมคะพฤษภค่อนข้างดีเนาะราบรื่นต่อกันด้วยชาวราศี
ใช่ครับพฤษภ ครับ ครับ
มิถุน
ชาวราศีมิถุนในด้านดีก็คือมีโอกาสเปลี่ยนงานเหมือนกันแล้วก็ได้ตำแหน่งใหม่ที่ดีขึ้นแต่ชาวราศีมิถุนตำแหน่งงานที่เปลี่ยนเนี่ยจะยังไม่สูงนักจนกว่าจะเป็นปลายปีจะได้ตำแหน่งที่ดีมาก
ค่ะ ไม่เหมือนคนอื่นเขา
คือต้นปีเนี่ยจะได้นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจว่าต้นปีทำไมได้นิดเดียวอ่ะ
ค่ะ อาจจะเป็นการขึ้นเงินเดือนหรือเปล่าอย่างนั้นก็เป็นไปได้ไหมคะ
ใช่ครับอาจจะขึ้นเดือนพิเศษไงอาจจะได้พิเศษได้โบนัสนิดหน่อย
โบนัสอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ว่าเข้าปลายปีเนี่ยเหมือนไปรับหน้าที่ใหม่ที่สูงขึ้นทันทีเลยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้อันที่สองก็คือว่าชาวราศีเนี่ยมิถุนจะมีโอกาสพบรักใหม่
มิถุน ค่ะ
สำหรับคนโสดนะครับ แต่ว่าคำว่าพบรักเนี่ยสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแล้วมีความพร้อมนี่เหมือนกับหมายถึงการได้บุตรหลานนะครับ
ค่ะ ว้าว
แล้วแต่ว่าอยู่ในสถานะแบบไหนเพราะว่าเราเรียกว่ามีลาภสัตว์สองเท้า
ค่ะ ค่ะ
เอาทีนี้ข้อ3เนี่ยจะมีโอกาสได้ท่องเที่ยวต่างแดนหรือเป็นในถิ่นไกลบ่อยบ่อยครั้งในปีนี้
บ่อยกว่าเดิมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
บ่อยบ่อยเลยครับปีนี้ได้ไปบ่อยผมว่ามีโอกาสได้ท่องเที่ยวเพราะว่าบางทีเปลี่ยนอาชีพไปจัดทัวร์ก็ดีนะ
ค่ะ นะคะ
ครับทีนี้อันที่4ก็คือว่าจะมีโอกาส สำหรับคนที่สูงวัยเนี่ยจะมีโอกาสข้อ4จะได้บุตรหลานและมีงานมงคลในครอบครัว
ลูกหลานแต่งงานนะคะ
แต่งงาน คืองานมงคลเนี่ยมันมี3-4ลักษณะนะฮะหนึ่งก็คือลูกหลานแต่งงานถ้าเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
รองลงมาก็คือขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่นะครับแล้วเปิดร้านใหม่
ค่ะ
นะฮะเปิดธุรกิจใหม่ไง
ค่ะ
แล้วบางทีก็ลูกหลานบวช นะฮะแล้วลักษณะนี้คือว่ามีเรื่องมงคลในครอบครัวนะครับ
ดีจังเลย ค่ะ
แล้วก็อันที่5ก็คือการเงินจะมั่นคงมีโชคทั้งไกลและมีโชคจากการให้การสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือคนมีฐานะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใหญ่หรือว่าคนมีชื่อเสียงสนับสนุน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนราศีมิถุนก็ค่อนข้างดีนิดนึง
ค่ะ มาฟังด้านที่ต้องระวังกันบ้าง
เอาแต่นี้ คนราศีมิถุนที่ต้องระวังมากพิเศษในปีนี้คือโรคที่เกี่ยวกระดูกและข้อ
ค่ะ
นะครับคือปัญหาโรคกระดูกข้อหรือโรคที่เกี่ยวระบบประสาท โดยเฉพาะสูงวัยเนี่ยเรื่องระบบประสาทต้องระวังนะครับ
ค่ะ
ระบบประสาทของคนสูงวัยมักมาจากปัญหาเรื่องสมองนะครับระวังให้ดี
ค่ะ
ร้านที่2ก็พี่น้องจะป่วยไข้หรือมีเรื่องเดือดร้อนมาพึ่งพา นะครับร้านที่3จะเสียทรัพย์เพราะยานพาหนะบ่อยๆ
ค่ะ นะคะก็เป็นอีกหนึ่งราศี
นะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเปลี่ยนนะเพราะว่าในดวงก็บอกว่ามีโอกาสจะได้ตำแหน่งใหม่ก็น่าจะต้องเปลี่ยนรถด้วย
อุ้ยมันเกี่ยวข้องกันด้วยเหรอคะอาจารย์
<laughs> เอาถือโอกาสเนี่ย
<laughs> นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังของชาวมิถุนนะคะมาต่อกันที่ชาวราศีกรกฎค่ะ
<laughs> ครับ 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 ทีนี้ราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นราศีที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองจากคู่ครองหรือจากหุ้นส่วน ไอ้นี่
ค่ะ
มีลักษณะเหมือนกับว่ามีข้อแม้นะครับว่าทรัพย์สินเงินทองที่จะเกิดขึ้นได้ต้องร่วมกันไม่ได้ได้คนเดียวได้จากคู่ครองหรือไม่ก็ต้องลงทุนร่วมกับผู้อื่น
ค่ะ
ถึงจะได้ถ้าไม่ลงทุนร่วมกันก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้นะคะ
นะครับ ทีนี้ข้อ2นี่ก็คือ ชีวิตของคนราศีกรกฎในปีนี้ค่อนข้างจะมั่นคงมีความสุขราบรื่นในชีวิตครอบครัวก็คือว่าชีวิตเขามั่นคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก
ค่ะ
ก็ยังเป็นอะไรที่ราบรื่นนะครับ เฉพาะในข้อ3เนี่ยโดยเฉพาะคนโสดเนี่ย
ค่ะ
นะครับจะพบรักใหม่แต่อย่าเพิ่งรีบร้อนตกลงปรงใจนะครับเพราะหมายความว่าความรักที่ว่าเนี่ยยังไม่มั่นคงนัก
ค่ะ ต้องดูใจกันสักหน่อย
อาจจะมีโอกาส อาจต้องดูใจกันสักพักเพราะหมายความว่างี้ว่า คนกรกฎเนี่ยมีโอกาสจะพบรักหลายครั้งในปีหน้าในปี60นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ สดชื่นอีกแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นแบบว่าต้องเลือกให้ดีๆนะอย่าเพิ่งรีบร้อน
ค่ะ ก็คือคนที่มีครอบครัวแล้วจะราบรื่นดีนะคะมั่นคงส่วนคนโสดเนี่ยถ้าได้พบรักใหม่เนี่ยพบ
ใช่ครับ มีโอกาสพบรัก
รักใหม่เนี่ยจะต้องใจเย็นๆนะอย่ารีบ
ใช่เพราะว่ามีให้เลือกมากกว่าหนึ่งคนนะเพราะฉะนั้นแบบว่าเลือกให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับอย่ารีบร้อน
ค่ะ นะมาแต่กันค่ะ
มาแต่ละ ก็คือปีนี้คนกรกฎเนี่ยมีเรื่องใช้จ่ายเงินมากแล้วก็มีโอกาสถูกหลอกให้เสียเงิน
แต่ ค่ะ
แต่ไม่กระทบกับฐานะนะเพราะว่าค่อนข้างมั่นคงในปีนี้
ค่ะ โอ้ยแต่ว่าไม่เสียเงินก็จะดีกว่าใช่ไหมคะอาจารย์ต้องระวังไว้ดีกว่า
ก็ใช่ครับอย่างนั้นก็รอบคอบนิดหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วอันที่สองก็คือพี่น้องจะมีเรื่องป่วยไข้มีปัญหาเรื่องหนี้สิน
ค่ะ
ครับพี่น้องอาจต้องช่วยเหลือกันบ้างนะครับ
ค่ะ
และที่สามก็คือจะต้องเปลี่ยนงานหรือโยกย้ายที่ทำงานนะและการโยกย้ายที่ทำงานเป็นเหตุให้ต้องเดินทางบ่อย และอยู่ไม่ติดบ้าน ก็เหมือนชีวิตในบ้านจะมีปัญหานิดนึงเพราะต้องเดินทางบ่อย
อืม แต่ทำไมมันถึงเป็นอยู่ในข้อที่ไม่ดีล่ะคะอาจารย์เปลี่ยนงานโยกย้ายเนี่ย
คือมีอย่างนี้ การเปลี่ยนงานของคนราศีกรกฎเนี่ยทำให้ชีวิตเนี่ยมันหมายว่ามันวุ่นวายสับสนเพราะอยู่บ้านไม่ติด
อืม
ชีวิตต้องจากบ้านบ่อย ถึงแม้ว่าจะไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่หมายความว่าก็ขาดความอบ
อาจจะเหนื่อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
เหนื่อยแล้วก็ขาดความอบอุ่นในบ้านไง
เหมือนเป็นอุปสรรคที่จะต้องทำให้
เป็นอุปสรรคในครอบครัว ครับแล้วมันเหนื่อยไง
อะไรมันไม่ราบรื่นมาก
มันเหนื่อยถือว่าลาภผลที่ได้จากการทำงานจะไม่ได้ลดลง แต่มันก็เหนื่อยมาก
ค่ะ นะ
เราถือว่าเป็นไม่ราบรื่นนัก
ค่ะ มาต่อกันที่ชาวราศีสิงห์ค่ะข้อดี
สิงห์ครับ <coughs> จะมีโชคในความรักแล้วก็แต่ว่าจะกลายเป็นรักซ้อน
อืม
ชาวราศีสิงห์เนี่ยน่ากลัวที่สุดนะคือปัญหาเรื่องชู้สาว
ค่ะทำไมอ่ะ ในปีนี้เหรอคะปีนี้
ครับคือความรักเขาเนี่ยจะมีแต่ว่าความรักของชาวราศีสิงห์เนี่ย มันเป็นความรักที่ได้จากดาวราหู ความรักที่ได้จากดาวราหูแปลว่าการขาดสติ และเป็นความรักที่แบบว่าคล้าย
ค่ะ
ๆ กับว่า เขาเรียกว่าหลงมากกว่าความรัก
ไม่เหมือนกับชาวกรกฎเมื่อสักครู่
ไม่เหมือนกรกฎนี่เป็นความรักที่มาจากความชอบกันโดยจริง ๆ นะครับแต่ว่าพวกสิงห์เนี่ยจะเป็นลักษณะความหลง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์จึงมีโอกาสที่ทำให้เกิดปัญหารักซ้อนได้ แต่ก็เป็นโชค ก็ถือว่ามันเป็นโชคอยู่
ค่ะ
แต่เพียงแต่ต้องระวังว่าจะกลายเป็นปัญหารักเศร้า รักสามเศร้า
ค่ะ
รักซ้อนนะก็เป็นปัญหาได้ง่าย
ค่ะ
นะครับชาวราศีสิงห์จะมีคนเสนอตำแหน่งงานให้ใหม่หรือชวนหุ้นทางธุรกิจ
อื
นะครับ
ม
อันที่สามก็คือจะมีโอกาสทำรายได้ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือธุรกิจของชาวราศีสิงห์มีโอกาสเติบโตและขยายออกนะครับ
อืม
และอันที่สี่ก็คือมีเกณฑ์เดินทางบ่อยและไปต่างประเทศบ่อย
ค่ะ
คนราศีสิงห์เนี่ยปีนี้เป็นปีที่เขาเรียกว่าชีพจรลงเท้า นะครับ
ค่ะ
เดินทางบ่อย แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะได้ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
คำว่าลงทุนเนี่ยยังหมายความว่าคุณสามารถทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วย
ค่ะ
ก็คือมีกำไรทางด้านนี้แหละ
ใครที่ทำอาชีพด้านนี้อยู่แล้ว ปีนี้ยิ่งไปรุ่งเลยเลยอาจารย์
ครับ ไปรุ่งเลยครับ เอาละ แต่ใช่ไหมครับ
แต่ ใช่ค่ะ แต่ของชาวราศีสิงห์ข้อแรกต้องระวังเรื่อง
การก่อหนี้ เพราะเนื่องจากว่าคนราศีสิงห์ปีนี้จะมีการลงทุนมาก
นะ ค่ะ
งั้นการลงทุนย่อมจะทำให้เกิดหนี้ จึงควรหลีกเลี่ยงนะครับนะควรหลีกเลี่ยงการค้ำประกัน หรือการหยิบยืมให้คนหยิบยืม คนราศีสิงห์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะถูกโกงได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
การกู้ยืมตัวเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับ สามารถเป็นหนี้ได้ แต่ว่าการค้ำประกันผู้อื่น หรือว่าการหยิบยืมผู้อื่นจะไม่ได้คืน
ค่ะว้าว
นะครับ นี้ข้อ2เนี่ยจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องจากญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยในปีนี้
ค่ะ
อันที่3ก็คือในปีนี้คนราศีสิงห์เนี่ยถูกราหูทับอยู่ ซึ่งราหูจะออกประมาณเดือนกันยายน
อืม ก็9 เดือนนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์เนี่ยจะมีปัญหา2เรื่องที่ต้องระวังมากก็คือ1จะมีปากเสียงคนง่ายเพราะว่าความยับยั้งชั่งใจในด้านอารมณ์เนี่ยน้อย เพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีโชคก็เป็นคนขี้หงุดหงิด
อืม ค่ะต้องเตือนสติตัวเองให้มากปีนี้
ใช่ครับต้องตีเตือนสติให้มากแล้วเรื่องเล็กบางทีทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะแต่บางทีอารมณ์เนี่ยมันก็เราไม่รู้ตัวจริงๆนะคะอาจารย์
ใช่แล้ว คือคนที่ถูกดาวราหูทับเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเคราะห์ที่ราหูให้นะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่มาจากเรื่องอารมณ์ชั่ววูบ
อืม
สร้างศัตรูแล้วก็คนหมั่นไส้เนี่ยจะมาจากเรื่องนี้เป็นหลักเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะแล้วสุดท้ายข้อ4ก็คือสุขภาพในปีนี้จะไม่ค่อยแข็งแรงนัก
อืม ค่ะ
ชาวราศีสิงห์
ค่ะ
นะระวังสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับป่วยหนัก
ค่ะ ค่ะแต่ก็มีราหูด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังเป็นพิเศษนะคะนี่ก็
ใช่ครับ ครับก็ประมาณว่า4
เป็นอีก4ราศีนะคะก็คือตั้งแต่พฤษภมิถุนกรกฎและสิงห์นะคะส่วนชาวราศีกันถึงธนูเนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ช่วงหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ